ทุกคนครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาแกล้งแฟนนะครับซึ่งจะมาแกล้งพูดตามแฟนทั้งเกมเลยเวลาที่แฟนผมพูดคำไหนนะครับผมก็จะพูดคำนั้นตามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาที่ผมพูดตามแฟนหรือว่าพูดสอนความเนี่ยผมจะโดนแฟนช้อนหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ
ไอตัวทำไมเมื่อกี้เงียบ
ไอตัวทำไมเมื่อกี้เงียบ
โอ้ยมีคนด้วยมีคนด้วย
โอ้มีคนด้วยมีคนด้วย
เนี่ย อะไรไอตัว
อะไรไอ้ตัว
เออ
ฮะ
ไอตัวเป็นอะไร
ไอ้ตัวเป็นอะไร
ข้างหน้ามีคนน่ะน่ะมันบวกกันอยู่น่ะ
ข้างหน้ามีคนนั่นนั่นนั่นน่ะมันบวกกันอยู่น่ะ
เป็นอะไรของเธอ
เป็นอะไรของเธอ
เอ้า
เอ้า
No, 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 no.
ไอตัวเป็นอะไร
ไอ้ตัวเป็นอะไร
เอ้าอยู่ดีก็มาพูดกับเขาเฉยเลย
เอ้าอยู่ดีๆก็มาพูดกับเขาเฉยเลย
ถ้ามีคนยิงเธอน่ะไอ้มันกลางไอ้วอด้วย
อ๋อ มีคนยิงคนอ๋อมันกลางไอ้วอลด้วย
โอ้ยเนาะโอ้ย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 เนาะ
กำลังยิงมัน
โอ้ยเนาะ
ไอตัว
ไอ้ตัว
ไอตัวสอนความเขา
ไอ้ตัวสอนความเขา
ไอตัวนิสัยไม่ดีไอตัวไม่น่ารักเลย
ไอ้ตัวนิสัยไม่ดีไอ้ตัวไม่น่ารักเลย
ไอตัวเป็นอะไร
ไอ้ตัวเป็นอะไร
ไอตัวจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้ตัวจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ได้
ได้
<laughs>
<laughs>
No, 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 no.
ทำไมไอตัวสอนความเขา
ทำไมไอ้ตัวสอนความเขา
นี่ล่วงไปดีครับ
นี่ล่วงไปดีครับ
ไอตัวเป็นอะไรไอตัว
ไอ้ตัวเป็นอะไรไอ้ตัว
ได้
ได้
โคนันรักลักกี้
โคนันไม่รักลักกี้
อ้าว ทำไมไม่พูดตามเมื่อกี้ยังพูดตามอยู่เลย
อ้าวทำไมไม่พูดตามเมื่อกี้ยังพูดตามอยู่เลย
โคนันให้ลักกี้มีแฟนเพิ่ม
โคนันไม่ให้ลักกี้มีแฟนเพิ่ม
เอ้า
เอ้า
ไอตัวเธอก็ต้องพูดว่าโคนันให้ลักกี้มีแฟนเพิ่ม
ไอ้ตัวโคนันต้องพูดว่าไม่ให้ลักกี้มีแฟนเพิ่ม
โคนันรักลักกี้ที่สุดเลย
โคนันรักลักกี้ที่สุดเลย อุ้ย โคนันรักลักกี้ที่สุดเลย อุ้ย
อ่ะมีคนยิงมีคนยิงเธอยิงตรงไหน
มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงตรงไหน
ไม่นี่ล่วงไปดี
นี่ล่วงไปที
ไอ้ตัวเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเป็นอะไรน่ะ
ทำไมไอ้ตัวต้องสอนความเขาด้วย
ทำไมไอ้ตัวต้องสอนความเขาด้วย
ไอ้ตัวพูดสอนความ
ไอ้ตัวพูดสอนความ
ไอ้ตัวสอนความเขาเพชรเตอร์
ไอ้ตัวสอนความเขาเฮเตอร์
คนนั้นรักลักกี้ที่สุดเลย
คนนั้นรักลักกี้ที่สุดเลย
คนนั้นจะตามใจลักกี้ทุกอย่าง
คนนั้นจะตามใจลักกี้ทุกอย่าง
อ่ะพูดแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวนะทุกคน <laughs> พูดเพลินไป <laughs> ผมพูดเพลินไปนะครับ <laughs> ผมลืมคิดเลยผมพูดเพลินอะไรเนี่ยว่าแต่จะตามใจอะไรบ้างวะเนี่ยเขาจะขออะไรบ้างวะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะสอนความไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ไอตัวพูดแล้วนะแสดงว่าไอตัวต้องให้เขามีแฟนเพิ่มได้ด้วย
ไอตัวพูดแล้วนะแสดงว่าไอตัวไม่ให้เขามีแฟนเพิ่มได้ด้วย
เดี๋ยวยิงคนก่อน
เดี๋ยวยิงคนก่อน
มันอยู่ใช่นี่
มันอยู่ใส่นี้
เอ๊ะมันตั้งไอวอลอยู่ข้างหน้านะ
โอ้มันตั้งไอวออยู่ข้างหน้านี่
เอามันหาย
เอ้ามันเสีย
No, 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 no.
ไอตัวเป็นอะไรอยู่ดีก็มาพูดกับเขาอ่ะ
ไอตัวเป็นอะไรอยู่ดีๆก็มาพูดกับเขา
เยอะได้
ได้
ไอตัว
ไอตัว
ไอตัวผีบ้า
ไอตัวไม่ผีบ้า
โคนันไก่ โคนันไก่กุ๊กกุ๊ก
โคนันเปียดก้าบก้าบ
ยินดีด้วยคุณมีพลังคลื่น
อะไรของไอตัวเขาพูดว่าไก่ทำไมเธอต้องพูดว่าเป็ดด้วย
อะไรของไอตัวเขาพูดว่าไก่ทำไมต้องพูดว่าเป็ดด้วย
เขาขี้เกียจพูดกับไอตัวแล้วเขาไม่คุยกับเธอละ
เขาขี้เกียจพูดกับไอตัวแหละเขาอยากคุยกับเธอเหมือนเดิม
อะไรอยู่ดีก็พูดตามเดี๋ยวก็ไม่พูด
อะไรอยู่ดีๆก็พูดตามเดี๋ยวก็ไม่พูด
ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาคะ
สอนเครื่องกับบ่เทือก
สอนเครื่องกับเทียก
อะไรโคนันป่วงวันนี้โคนันป่วงโอ๊ย
อะไรคนนั้นป่วงอันนี้คนนั้นป่วง
ชุบเขาหน่อย
โอ้ยชุบขน้อย
ไปแหละ บรินกับเจ้าดอก
โมเน่กับเจ้าดอก
นี่ดาวไปสิ
นี่ล่วงไปดี
กดใต้กดใต้เร็วๆ
กดใต้กดใต้เร็วๆ
กดใต้
กดใต้
นี่ว่าได้สอนความอีกอย่างเนาะ
มรสอนความเอียงเนาะอู้
ไปหนีนะหนีนะเดี๋ยวหมดตี้
ไปนี่นะนี่นะเดี๋ยวหมดตี้
ไอ้ตัวอู้จะสอนความอะไรนักหนาเนี่ย เขาจะงอนเธอแล้วนะ
<laughs> ไอ้
โอ้ปอบนี่ก็ยิงอยู่นี่
สอนความจนหัวร้อน <laughs> ตอนนี้เขาเจอคนอยู่นะครับทุกค้น
โอ ยนั่นไง
เฮ้ยเริ่มมีคนมาอยู่ด้วยทุกคนมีคนมาใกล้ๆผมด้วยนะผมจะทำไงเอามันดันเฮ้ยมันดันแล้วผมก็ดีที่ผมไม่มีอะไรไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปอยู่เร็วเฮ้ยแล้วมีโดนด้วยนะดูดิไอ้โดนเฮ้ยมีโดนเฮ้ยเฮ้ย3คนเฮ้ยมันมาแต่ไหนวะเนี่ยมันมาเพิ่มจากไหนวะเอาตายเอา2คนอ่ะ เอา
ไอตัวเขาบอกเธอแหลนหนี
ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่สามารถสอนความได้ เดี๋ยวไปแล้วต้องไปก่อนเดี๋ยวไปหาที่ชุบไปหาที่ชุบโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะสอนความต่อเลยนะครับ
ไอตัวไปหาเหรียญซุปเขาหน่อยเขาอยากเกิด
ไอตัวไปหาเหรียญชุบเขาหน่อยเขาอยากเกิด
อะไรของเธอ วันนี้เป็นอะไรอยู่ดีก็สอนความ
อะไรของเธอวันนี้เป็นอะไรอยู่ๆก็สอนความ
พูดเองไม่เป็นหรือไง
พูดเองไม่เป็นเลยไง
เขาจะเริ่มงอนเธอแล้วนะ
เขาจะไม่เริ่มงอนเธอนะ
คนนั้นรักลักกี้ที่สุดเลย
โคนันรักลักกี้ที่สุดเลยก็ได้
เอ้าทำไมต้องมีคำว่าก็ได้ด้วยทำไมไม่พูดตามให้มันจบๆไปเลย คืนนี้โคนันจะให้พี่ลักกี้ไปหม้อหนุ่ม
คืนนี้พี่โคนันจะให้พี่ลักกี้อยู่กับพี่โคนัน
ไอตัว
ไอตัว
เขาถามจริงไอตัวเป็นอะไร
เขาถามจริงไอตัวเป็นอะไร
เขาบอกให้เธอไปหาเหรียญซุปเขาเธอจะมาวิ่งอ้อมแถวๆตรงนี้ฮะ
กำลังหาอยู่นี่ไง
<laughs> ทำไมไม่พูดต่อแล้วอ่ะ <laughs> สอนความ
สอนความ
นิสัยไม่ดี
นิสัยดี
ไม่รักคนนั้นแหละ
รักคนนั้นมากเลย
ไม่รักแหละ
รักมาก
ไม่
จุ๊บจุ๊บ
No, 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 no.
อะไรพูดได้แล้วเหรอ
พูดไม่ได้
นั่นไงไอ้ตัวเป็นอะไรไอ้ตัวกินยาผิดซองเหรอ
เขากินมาม่าผิดห่อ
No, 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 no.
ไอตัวอาการหนักเขาต้องพาไอตัวไปหาศรีธัญญา
ไอตัวอาการหนักเขาต้องพาไอตัวไปหาที่ทาสี
<laughs> ศรีธัญญา
ที่ทาสี
ไอตัวคิดถึงเขาไหม
ไอตัวคิดถึงเขาไหม
ไม่คิดถึงหรอก
คิดถึงนะ
เอ้ยเขาไม่คิดถึงเธอ
คิดถึงอ่ะ
ไอตัวเป็นอะไรเขาเริ่มจะหงุดหงิดกับเธอแล้วนะไม่รู้เธอเป็นอะไร
ไอตัวเป็นอะไรเขาเริ่มจะหงุดหงิดกับเธอแล้วนะ
ข้างหน้ามีคนรีบมายิงให้จบๆเนี่ยมา
ข้างหน้ามีคนรีบยิงให้มันจบ
สั่งคนนั้นละ ไม่ตาย
ๆไม่ตายโคตรไก่
โคตรไก่ คนนั้นไก่
คนนั้นเป็ด
คนนั้นไก่
คนนั้นเป็ด
อ่ะคนนั้นเป็ด
คนนั้นเป็ด
เออคนนั้นเป็ดเป็ดกาบกาบอ่ะกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะ
คนนั้นไก่
เออ เกมนี้ต้องได้ที่หนึ่งแล้วเหลือ 3คนเอง
เกมนี้ต้องได้ที่หนึ่งแล้วเหลือ3คนเอง
โอ้
โอ้
ไอตัว
ไอตัว
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุด
ไอตัวเธอเป็นอะไรวันนี้เธอไม่คุยกับเขาเลยเธอมาสอนความเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอตัวเธอเป็นอะไรวันนี้เธอยังไม่หยุดหรอ
ได้
ได้
คนนั้นผีบ้า
โคนันรักลักกี้
คนนั้นตามใจลักกี้ทุกอย่าง
โคนันไม่ได้ตามใจแต่โคนันรักลักกี้
เธอพูดดีๆ
เออพูดดีแล้วนี่ไง
ดีแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ดีแล้ว
อ้าวหายแล้วเหรอ
หายแล้ว
โอเค
โอเค
ไอตัวเขาจะงอนเธอแล้วเขาไม่คุยกับเธอเขาไปแล้วนะ
ไม่ จะไปไหนอ่ะเขาแค่แกล้งเฉย
เธอแกล้งอะไรเธอปล่อยให้เขาพูดอยู่คนเดียวทั้งเกมแล้วเธอก็มาพูดตามหลังเขานี่นะ
ก็ใช่ไงก็แกล้งพูดสอดความไง
ทำไมต้องแกล้งเขาด้วยอ่ะ
เขาชอบพูดสอดความเธอเวลาพูดสอดความเธอแล้วมันรู้สึกน่ารัก
น่ารักตรงไหนหน้าถีบต่างหากอะ
<laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้มาแกล้งพูดสอดความแฟนนะ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะแกล้งอะไรต่อนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม